สวัสดีครับพี่น้องยามเย็นนะครับกับผมพชรพลคนกาฝาก แต่ตอนนี้กลับมาเล่นบอนสีด้วยนะครับ พชรพลคนบอนสีนะครับมีสองชื่อนะครับสอง สังกัดนะครับผม วันนี้จะมาแนะนำท่านพบกับ บอนกระดาษด่างนะครับผมบอนกระดาษด่าง ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับบอนกระดาษด่างตอนนี้ ราคาไม่แพงโทรมาคุยกันได้ที่มารับเองนะครับที่ ซอยบ้านดอยขอควายซอย8ข้างสินธานีนะครับ จอมคำอุทิศซอย8/7ครับผมที่บ้านดอยขอควายพิกัดนะครับ หัวสนามบินเก่านะครับมี2ต้นนะครับ น้องชายชนกำลังสวยนะครับพี่น้องครับ1 2 3 4 5 6 7 8ใบ1หลอดนะครับผม สนใจตอนนี้ก็มีนะครับ ตอนนี้ก็ให้ ไปแบ่งไปเลี้ยงนะครับ มีลูกด้วยนะครับผมลูกก็มีขายนะครับ มีหัวด้วยนะครับตอนนี้ครับผมสนใจทักมานะครับ สวยไหมครับ น้องชายชน นะครับผม ตู้ผมมีนะครับ ยืนยันได้ครับ ของแท้นะครับผม นี่ครับ บอนกระดาษด่างตอนนี้นะครับสนใจทักมานะครับพี่น้องที่ 085-864-2233 พชรพลคนบอนสีครับพี่น้องครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ